สนับสนุนโดย photohut Group ร้านจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ไอทีที่บริการคุณด้วยใจ อาจารย์คะตอนนี้หนูพาอาจารย์มาอยู่ที่อุทยานสวรรค์ค่ะอาจารย์
โอ้โหสวรรค์จริงๆใช่
ใช่ไหมคะดูเหมือนอยู่บนสวรรค์นี่เรากำลัง ข้ามสะพานไปสู่เกาะตรงกลางค่ะซึ่งมีรูปปั้นมังกร
ใช่ ใช่ ใหญ่เป็นสง่า
ใช่ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนครสวรรค์ค่ะอาจารย์
แล้วมี ลูกมังกรอีก
ใช่ค่ะเป็นบริวารนะคะที่นี่ค่ะอาจารย์เป็นสวนสาธารณะกลางเมืองนครสวรรค์ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเลย
อ๋อ
มีขนาดใหญ่มากนะคะ กว้างถึง 314 ไร่
นี่ตรงนี้สวย
อาจารย์ถ่ายตรงนี้เลยเหรอะคะ
ตรงนี้สวย แล้วเดินขึ้นไปบนฐานของมังกรแล้วมองย้อนขึ้นไป
ค่ะ อันนี้เขาเรียก
เผลอๆจะได้ถ่ายรูปมังกรเนี่ยนะ คาบพระอาทิตย์
จริงเหรอคะก็คือเป็นรูป
เดี๋ยวดูที่พระอาทิตย์ทันไหมเราไปรีบ
อ๋อโอเคค่ะ พอดีเลยค่ะอาจารย์
เราหามุมนิดนึงนะต้องพยายามให้พระอาทิตย์อยู่แถวแถวบริเวณปากมังกรตัวเล็กเนี่ยหรือไม่ก็บริเวณที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรขานะขาดันยันไว้
ค่ะ อ๋อตรงขาจะอ๋อเหมือนจะจับแก้ว สนับสนุนโดยหนังสือ Photo Story Volume 2 ตอนสะพายกล้องท่องเที่ยว อาจารย์คะวันนี้ก็เป็นวันดีค่ะฤกษ์งามยามดีแล้วก็มารอคอยจะชมขบวนแห่ตรุษจีน
ครับ ตื่นเต้นมาก
ซึ่งปีนี้ค่ะมีชื่องานว่า
ครับ
97 ปีมังกรแดนสวรรค์สานตำนานตรุษจีนปากน้ำโพค่ะอาจารย์
โอ้โห
97 ปีแล้วนะคะ
97 ปี
ตอนนั้นอาจารย์ยังเด็กๆอยู่เลยใช่ไหมครับ
ยังไม่เกิน
<laughs> หนูก็นึกว่าอาจารย์ทันตั้งแต่รุ่นแรก
โอ้โหเกือบพลาดไปแล้ว ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรากำลังรอขบวน
ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องเตรียมกล้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนใช่ไหมรวมทั้งเรื่องเทคนิคการถ่ายภาพให้พร้อมพอถึงเวลาเนี่ยขบวนมาป๊อปเนี่ยนะครับเราถ่ายภาพเราก็จะถ่ายเก็บเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาสอน
อ๋อหนูนึกว่าจะนอนรอนี่ปูเสื่อ อ๋อ ค่ะอ๋อก็สอนให้เสร็จเลยเตรียมพร้อมกล้องไปเลย
นะทีนี้วันนี้เนี่ยความ ใช่ ความตั้งใจผมก็คือว่าพอผมถ่ายป๊อปเนี่ย ผมก็อยากแชร์ให้กับแฟนคลับได้เห็น ทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราแชร์เราก็จะนึกถึงแต่ว่าเป็นพวกกล้อง mobile พวกสมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้นะซึ่งคุณภาพภาพอาจจะไม่ดียิ่งถ้าถ่ายกลางคืนเนี่ยรูปออกมาก็จะแตกอย่างวันนี้เรา
ค่ะ
Nikon D600 ซึ่งเป็นกล้อง full frame
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็จะคิดว่าอุ้ยถ้ากล้องแบบนี้เนี่ยมันก็แชร์ลำบาก
ต้องพกโน้ตบุ๊กอีก
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
ทำไมคะอาจารย์
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วพวกนี้มันสามารถติด WiFi ได้
จริงเหรอคะ
เนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของการแชร์ให้ฟัง
อื
เนี่ยอย่างตัว D600 เนี่ยมันจะมี
ม
WiFi ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้เป็น option นะ
คือเฉพาะรุ่นนี้หรือเปล่าคะ
ตัวเนี้ย
หรือว่าใช้ได้กับทุกรุ่น
มันก็มีหลายรุ่นคือตัว WiFi ของ Nikon ตัวนี้มันก็จะมีตัว WU-1B เนี่ยนะครับก็สำหรับ D600 นะวิธีการเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่กล้องเนี่ยนะครับพอเราเปิดตรงนี้ฝาออกมาเนี่ยจะมีนี่
อื ม
ตรงนี้จะเป็นตัวที่ใส่พวก USB port อยู่แล้วนะครับตัวนี้มันก็จะเป็น
ค่ะ
US
อ๋อ เสียบด้านนี้เลย
เป็นแบบ USB แบบไซส์เล็กอะนะเสียบลงไปเสียบลงไปปั๊บเวลาเราเปิดเรากด
ค่ะ
on ปั๊บเนี่ย ตัวนี้มันก็จะเริ่มทำงานแล้ว
อ๋อมีไฟกระพริบได้แสดงว่าใช้ได้แล้ว
มันก็พร้อมที่จะทำงานละง่ายๆแค่นี้เองนี่ตัวในแง่ของกล้องก็จบแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ปกติเนี่ยเราก็จะแชร์ผ่านเช่นเป็น iPhone นะครับหรือจะเป็น iPad ก็ได้ทีนี้เราเอาง่ายๆเราเอา
ค่ะ
iPad จะได้เห็นจอใหญ่ๆหน่อยนะซึ่งแชร์ลงอุปกรณ์ในอุปกรณ์เราก็สามารถเชื่อมเข้าไปโดย 3G ใช่ไหมเชื่อมไปที่Facebook อะไรอย่างเงี้ยได้เลยถูกไหม
ค่ะค่ะ อืม
ทีนี้ขั้นตอนก็คือว่าเราก็ต้องถ้าเรายังไม่มีแอปเนี่ยเราต้องไปที่ App Store ก่อนนะ
ไม่มีแอปหนูมีค่ะอาจารย์
แอปอย่างนี้รู้สึกมันจะใช้ไม่ค่อยได้ผลนะ
แอปแบลค่ะอาจารย์ใช้ได้ไหมคะ
<laughs> ใช้ไม่ค่อยได้ผล
อาจารย์ไม่ได้เหรอคะ
อันนี้ออนไลน์ไม่ได้
<laughs> ต้องเป็นแอปอะไรคะอาจารย์
แอปนี้ดิแอปนี้ Wireless Mobile Utility แล้วเป็นโลโก้ Nikon อยู่เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยเราก็ไปดาวน์โหลดมันออกมาพอดาวน์โหลดเสร็จปั๊บเราก็เปิดดู
เป็นของนิคอนเลยค่ะ
ถูกต้องครับของ Nikon เลยเพราะตัวนี้มันของ Nikon ก่อนที่เราจะกดเข้าไปเนี่ยเราต้องให้มันทำความรู้จักกันก่อนโดยการที่ไปที่ตัว setting
ก็คือแนะนำตัว อ่า
ไปที่ setting ไปดูตรง WiFi นะครับ
Wi-Fi ค่ะ มาแล้ว
สังเกตก็จะมี Nikon นี่ฮะ
นี่ไง ค่ะ
W
ก็เลือกเลย
U
แน่ ก็ทำการเชื่อมต่อ
พอเลือกเสร็จปั๊บเชื่อมต่อเสร็จปั๊บเราก็ไปที่ แอป
นี
ที่แอป่ปั๊บเนี่ยนะ เราในขณะที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะเลือกได้2อย่างเราจะถ่ายภาพรีโมทจากกล้องจากตัว iPad นี้ก็ได้
คือใช้ iPad เป็นรีโมท แต่ว่ากล้องตัวนี้ทำงานอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่หรือเราจะดูรูปก็ได้อย่างในนี้ก็จะมีรูปอยู่เราก็เข้าไปดูรูปได้เลย
อ๋อ ไปดูรูปในกล้องแต่ดูผ่าน iPad
นะครับเห็นไหมฮะ Picture on D600 นะ
ค่ะ Picture on D600
เห็นไหมฮะ
อ๋อ
เนี่ยรูปที่อยู่ในนี้ตอนนี้มันก็ทำงานอยู่นะครับเห็นไหมฮะ
เป็นรูปที่อาจารย์ถ่าย โอ้โห ดูสะดวกง่ายดายกว่าดูจอเล็กๆจากกล้อง
เห็นไหม
อืม
นะครับ ขยายดูได้ด้วย
ค่ะ
เนี่ยดูดิเห็นไหมจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายโดยใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่น
ยังไงคะสมมติ
ลองถือดูนะครับ ไปที่ take photo
Take photos
เห็นไหมฮะ
อ๋อแล้วก็
เห็นไหมฮะผม
อ๋ออันนี้คือตามที่อาจารย์ขยับกล้องไม่เกี่ยวกับที่หนูขยับ
นะครับ ทีนี้เราก็หาจุดโฟกัสได้สมมติเราเลื่อนโฟกัส
อ๋อหาจุดโฟกัสได้ด้วย หนูโฟกัสต้นมะพร้าวนะคะอาจารย์
นะครับ เห็นไหมฮะพอเขียวปั๊บเราก็กดถ่ายได้เลย
อ๋อได้ยินเสียงกล้องลั่นชัตเตอร์ด้วยค่ะ
นะ
กรณีนี้มันช่วยอะไรได้บ้างคะช่วยในกรณีไหนได้บ้างคะ
เช่นเราอาจจะตั้งกล้องไว้ที่ขาตั้งกล้องใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าตรงนี้มุมนี้ตั้งขาไว้แล้วก็หลอกดักรอไว้แล้วก็มาอยู่ข้างล่างได้เราก็คอยดูจาก iPad ได้เลยใช่ไหม
อ๋อ
พอวัตถุหรือว่าขบวนมาเราก็กดถ่ายชั่ว
ค่ะ พอเงยหน้ามาอีกทีกล้องไปแล้ว
<laughs> ทีนี้เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยเนื่องจากว่าขบวนมันวิ่งเดินทางตลอดเวลานะครับมีการแสดงมีอะไรตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
ค่ะมีการเคลื่อนไหว อ่า
โหมดหลักที่ผมจะใช้ก็จะเป็นโหมด S
S คืออะไรคะอาจารย์
โหมดที่ควบคุม shutter speed
Shutter speed
โหมดควบคุม
ก็คือปรับ shutter speed ได้
shutter speed นะครับแล้วก็ตั้ง shutter speed ให้เร็วนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผมก็จะตั้งไว้สักประมาณ1/200 วินาทีขึ้นไป นะครับเพื่อ
1/200
stop motion ต่างๆให้หยุดนิ่ง
มันจะมีผลต่อแสงต่อความชัดอะไรไหมคะอาจารย์
คือเราก็จะตั้ง ISO เนี่ยให้ auto ไว้
อืม
นะเพื่อเวลาแสงมันไม่พอปั๊บมันก็จะดัน ISO ให้สูงขึ้นเพราะตัวนี้เหลือืเฟือแล้วผมตั้งไปล็อกเอาไว้ที่
อ ม
6,400 ได้เลย
โอ้อ๋อคือวิ่งได้สูงสุด
มันก็จะวิ่งตั้งแต่100 ถึง 6,400 ได้เลย
อื มเข้าใจแล้วค่ะง่ายนิดเดียวไม่ได้ยากเลยเอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอถ่ายขบวนแห่
ทุกอย่างก็ พร้อม
ค่ะ
ในนี้รอขบวนนี้
โอ้โหอาจารย์ตอนนี้อีกไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ชมขบวนแห่
โอ้โห ครับ ใช่
อันอลังการตระการตานะคะอาจารย์
ครับแล้วก็ผู้คนนะครับก็หลั่งไหลกันมานะครับเรียกว่าตอนนี้อัฒจันทร์ก็แน่นไปหมดแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วคือมาจากทุกสารทิศเลยเพราะว่าเดี๋ยวมีถ่ายทอดสดด้วยถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะคนส่วนใหญ่ก็ใส่เสื้อสีแดง
นะครับ โอ้โห ใช่
เป็นสีนำโชค
ตรุษจีนไงสีแดง
ค่ะเป็นสีนำโชควันปีใหม่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมพร้อมนะคะเพื่อ
ครับ ครับ
รอรับขบวนแห่อาจารย์คะเราที่เราเซตกันเมื่อไว้กลางวันนี้อาจารย์พร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาลอง sample สักภาพสองภาพไหมคะอาจารย์เก็บบรรยากาศ
ดีครับ ถ่ายคนเยอะๆก่อนนะ
ค่ะ
โอ้โหเป็นไงครับ
โอ้อาจารย์คะแต่ละขบวนโอ้โหถือว่าสุดยอด
สุดยอดมากครับ
สวยงามมากๆประดับไฟได้อลังการมากนะคะอาจารย์ไฮไลท์ค่ะอาจารย์ไฮไลท์
นะ ครับ ครับ ก็จะเป็นมังกรนะครับมังกรที่เป็นประดับไปด้วยไฟยาวมาก
ก่อน ใช่ค่ะแล้วก็เป็นมังกรเล่นแก้วนะคะก็
นะครับ
ยาวมากๆใช้คนเยอะมากๆแล้วภาพที่ออกมาก็สวยมากๆเลยค่ะอาจารย์
ฮะ ใช่ครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าขบวนยังไม่จบนะครับ
ค่ะเพราะว่า
ก็ยังมีสิงโตอีกหลายขบวนเหลื่อเกิน
ใช มีถึง20กว่าชุดนะคะอาจารย์
ครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ
ค่ะ อาจารย์ทราบไหมคะว่าเทศกาลตรุษจีนที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยกำเนิดขึ้นมาได้ยังไง
ครับ โอ้ไม่ทราบครับรู้แต่ว่าดังมาก
ค่ะก็มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ
ใช่
นะคะก็คือเริ่มจากสมัยก่อนเนี่ยคือที่ปากน้ำโพมีชาวจีนหลายเชื้อสายเลยค่ะอาจารย์อพยพมาตั้งรกรากทำมาหากินกันอยู่ที่ปากน้ำโพ
จาก ทะเลจากเมืองจีน
ใช่ค่ะจากเมืองจีนอพยพมาทางเหนือบ้างทะเลมั่งนะคะแล้วบรรพบุรุษของชาวจีนเนี่ยเชื่อถือเทพเจ้านับถือ
ครับ อ่าฮะ นับถือเทพเจ้าครับ
ใช่ค่ะ ก็อัญเชิญเทพเจ้ามาด้วยเมื่อถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะก็จะมีการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ทุกองค์
ครับ อือฮึ
ไปรอบๆตลาดค่ะ
ฮะ
ก็เลยสืบเนื่องมาเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมากว่า 90 ปีเลยค่ะอาจารย์
โอ้90 ปีนะครับ
90 ปีก็กลายมาเป็นประเพณีจนถึงทุกวันนี้ค่ะและตอนนี้นี่เราก็ยืนอยู่หน้าเทพเจ้าค่ะอาจารย์แล้วก็ทำการสักการะกันสักเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปดูรอบๆกันดีกว่าค่ะ
ครับ
พอเดินเข้ามาด้านในค่ะอาจารย์สุดทางก็จะเป็นริมแม่น้ำ
ใช่เขาจะเป็นนะ
จะพบกับนี่เลยลานเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ค่ะก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เป็นการถวายพระพรนะคะนี่เขาขึ้นป้ายเลยว่าชาวปากน้ำโพร่วมใจถวายพระพรตรุษจีนนครสวรรค์ค่ะ ก็จะมี
สุดยอด
ให้เขียนใบโพนะคะเป็นการถวายพระพรนะแล้วเดี๋ยวเขาจะนำขึ้นไปแขวนได้ให้ด้านบน
ครับ
กล้องถ่ายรูป เป็นเสมือนเพื่อนเดินทางของผม ทุกๆครั้งที่ผมได้ท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ พร้อมทั้งบันทึกภาพความทรงจำที่สวยงามมากมายผ่านเลนส์และกล้องคู่ใจ ภาพถ่ายที่สวยงาม และมีความหมายที่ดี เป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อจิตใจ การถ่ายภาพจึงเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมแสวงหาอยู่เสมอ ขอทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับ